สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกันถึงผลข้างเคียงหรือสิ่งที่เป็นภาวะแทรกซ้อนของปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการทำงานของเราก็ดีในการรับใช้พระเจ้าของเราก็ดีในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราก็ดีพี่น้องครับท่ามกลางปัญหาต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะหนุนใจครับว่าเมื่อเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านี้อย่าประหลาดใจครับหรือบางครั้งเราอาจจะต้องกลับมาหวนคิดดูว่าสิ่งที่เราทำนั้นเพื่อพระเจ้าเพื่องานของพระองค์เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้าหรือไม่ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเราทำเพื่อพระเจ้าพี่น้องครับเราได้ทำอยู่ในน้ำพระทัยและการทรงนำของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเราก็ยิ่งมั่นใจครับว่าเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเมื่อวานนี้ได้พูดถึงเรื่องของดาวิดครับที่ถูกอับซาโลมซึ่งเป็นลูกชายของตัวเองกบฏและก็ได้พูดว่าประชาชนอิสราเอลนั้นก็ใจของพวกเขาก็ขึ้นอยู่กับอับซาโลมเพราะว่าอับซาโลมนั้นได้ลอบเอาใจประชาชนดาวิดผู้ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็ตกละเหละหกละเหเล่ร่อนครับตกอยู่ภายใต้วิกฤตปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบของการที่เกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆก็คืออย่างแรกประการแรกคือเรื่องของการร้องไห้การเสียความโศกเศร้าเสียอารมณ์ดาวิดนั้นอารมณ์เสียมากครับดาวิดกษัตริย์ดาวิดท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่รบชนะสร้างแผ่นดินสถาปนาอาณาจักรอิสราเอลให้เป็นปึกแผ่นกลับมาต้องละเหเร่ร่อนท่านหลั่งน้ำตาท่านร้องไห้เสียงดังท่านระบายความในใจของท่านกับพระเจ้าประการที่2ก็คือความผิดหวังโอรสของพระองค์ที่รักมากที่สุดคนหนึ่งกลับกลายเป็นกบฏพยายามจะปฏิวัติแต่ไม่สำเร็จครับอย่างไรก็ตามความผิดหวังเกิดขึ้นไม่เพียงแต่เท่านั้นครับเมฟีโบเชตซึ่งเป็นวงวานของกษัตริย์ซาอูลก็ยังไม่จงรักภักดียังเนรคุณแม้ว่าดาวิดจะช่วยเขาหลายหลายครั้งทีเดียวพี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะมาถึงประการที่3ซึ่งเป็นผลกระทบของการทำงานรับใช้พระเจ้าการอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าการขยายแผ่นดินของพระเจ้าขยายอาณาจักรของพระเจ้าก็คือคำวิพากษ์วิจารณ์เราจะเห็นว่าในพระคัมภีร์2ซามูเอลบทที่15ข้อ 11-12 มีคนคนหนึ่งชื่อว่าชิเมอีชิเมอีนั้นก็คือเป็นคนที่อยู่ในแถวแถวนั้นซึ่งเมื่อรู้ว่าดาวิดนั้นต้องละหกละเหเล่ร่อนแทนที่ชิเมอีจะอยู่ข้างที่ถูกต้องชิเมอีนั้นกลับเข้าข้างอับซาโลมตะโกนสาปแช่งดาวิดขว้างก้อนหินใส่ แต่ขอบคุณพระเจ้าครับดาวิดไม่ได้หาทางแก้แค้นแต่ท่านเลือกที่จะปล่อยวางเรื่องนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าซึ่งพี่น้องครับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือคำแช่งด่าหรือแม้กระทั่ง คำให้ร้ายป้ายสีซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับเกิดขึ้นกับคนที่เป็นคนของพระเจ้าถ้าเราเป็นคนของพระเจ้าแน่นอนครับโลกย่อมต้องวิพากษ์วิจารณ์เรา มารซาตานก็พยายามที่จะทำร้ายเรามารซาตานนั้นไม่ได้เป็นผู้ที่หวังดีครับมารซาตานมันจะโจมตีเราโดยอาศัยสมุนของมันหรือคนที่มันจะใช้ได้หรือแม้กระทั่งพี่น้องของเราด้วยกันเองซึ่งตกเป็นเหยื่อพี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านหากว่าเราเองนั้นอยู่ในคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นไม่ต้องกลัวครับแต่ขอให้เรามีกำลังใจขอให้เรามีความเข้มแข็งขอให้เรายังยึดมั่นอยู่ในจุดยืน การรับใช้ของเราพี่น้องครับขอพระเจ้าเมตตาครับหลายๆคนก็ทนคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขากำลังทำร้ายเราเขากำลังดูหมิ่นศักดิ์ศรีของเราเขากำลังดูถูกการรับใช้ของเราเรารับใช้พระเจ้าเรามาด้วยใจครับเขากำลังมองว่าเราเองนั้นแสวงหาผลประโยชน์เข้าตัวเราเองนั้นต้องการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเราเองหรือแม้กระทั่งทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จทำและพูดในสิ่งที่ไม่ควรจะทำพูดในสิ่งที่ไม่ควรจะพูดพี่ครับสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเราเองนั้นจะต้องทำใจยอมรับครับว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับในการที่เราเองนั้นจะเอาชนะและอยู่เหนือคำวิพากษ์วิจารณ์แต่สิ่งหนึ่งก่อนที่เราจะผ่านประเด็นนี้ไปครับก็คือเราเองนั้นเมื่อได้ยินคำวิพากษ์วิจารณ์สิ่งหนึ่งซึ่งสมควรทำก็คือต้องกลับมาเช็คดูก่อนครับว่าพวกเราเองนั้นตัวเราเองนั้นได้เป็นดังที่เขาพูดหรือเปล่าได้ทำในสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เราหรือเปล่าหากเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เราการเข้าใจผิดเราต้องปล่อยให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าครับถึงเวลาพระเจ้าก็จะดูแลและดำเนินการของพระองค์เองตามวิถีการแห่งของพระองค์วิถีแห่งความรักของพระองค์พี่น้องครับเมื่อเราปล่อยไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเราเกิดความสบายใจเราก็จะอยู่เหนือคำวิพากษ์วิจารณ์คำใส่ร้ายป้ายสีได้โดยไม่มีอารมณ์โกรธไม่มีความขมขื่นและเมื่อเราก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาเราก็พร้อมที่จะรักเขาเสมอโปรดอย่าลืมครับว่าพระเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราพี่น้องครับหลายครั้งเราเจ็บปวดจากการกระทำของคนบางคนจากคำพูดของคนบางคนจากคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนบางคนจากคำใส่ร้ายป้ายสีของคนบางคนพี่น้องครับอย่าท้อใจครับอย่าจิตตกอย่าล้มเลิกพี่น้องครับขอให้เรายังคงยืนหยัดอยู่ในการรับใช้พระเจ้ายังคงยืนหยัดอยู่ในความสัตย์ซื่อและสัตย์จริงยังคงยืนหยัดอยู่ในความยุติธรรมและความชอบธรรมต่อไปประเด็นสุดท้ายในเช้าวันนี้ครับผลกระทบหรือผลข้างเคียงภาวะแทรกซ้อนของปัญหาและอุปสรรคประการสุดท้ายก็คือความเหน็ดเหนื่อยในพระวจนะของพระเจ้า2ซามูเอลบทที่15นี้เราจะเห็นว่าท่ามกลางปัญหาและอุปสรรคทั้งหลาย ดาวิดและคนของพระองค์ทั้งหมดมาถึงที่หมายปลายทางของพวกเขาขณะที่พวกเขาได้หลบหลีกลี้ภัยพวกเขามาถึงจุดหมายปลายทางเพิ่มพีใช้คำว่าพวกเขาหมดเรี่ยวหมดแรงความเหน็ดเหนื่อยของการต่อสู้ <coughs> ความเหน็ดเหนื่อยของการทำงานความเหน็ดเหนื่อยของการรับใช้ความเหน็ดเหนื่อยของการยืนอยู่เหนือปัญหาอุปสรรคความเหน็ดเหนื่อยของการที่จะต้องรับภาวะแทรกซ้อนของความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังคำวิพากษ์วิจารณ์พี่น้องครับเราเหน็ดเหนื่อยแต่พี่น้องโปรดจำไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของพวกเราพระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากพระเยซูตรัสว่าบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยจงมาหาเราดังนั้นเองเราจะพึ่งพิงพระเจ้าเราจะพึ่งพาพระเจ้าเราจะไว้วางใจพระเจ้าเราจะได้รับความชื่นบานความสดชื่น refresh กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมไปเห็นคำภาษาจีนของคำว่า ฮิว ฮิว ซึ่งแปลว่าพักพี่น้องครับคำว่า ฮิว นั้นมีตัวอักษร ซึ่งมีรูปภาพว่าคนแล้วก็ต้นไม้คนไปแอบอิงกับต้นไม้ ซึ่งอ่านว่าฮิว ฮิวแปลว่าพักผ่อนครับ ก็คิดถึงภาพของคนที่เหน็ดเหนื่อยไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ได้ความร่มรื่นได้ออกซิเจนได้ร่มเงาได้ความร่มเย็นจากต้นไม้พี่น้องครับต้นไม้เปรียบเสมือนกับเป็นพระคุณพระพรของพระเจ้าเป็นพระเจ้าเองเป็นผลงานของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างต้นไม้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้มีโอกาสพักพิงได้มีความร่มรื่นได้สัมผัสออกซิเจนได้มีความร่มเย็นเมื่อมีความร่มเย็นใจของเราก็จะร่มเมื่อทำใจร่มร่มพี่น้องครับเราก็จะได้พลังกลับคืนมาเมื่อเราพักพิงกับต้นไม้ซึ่งพระเจ้าประทานมาให้นั่นคือการพักผ่อนการพักผ่อนหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าวันหยุด holiday holiday นั้นมาจากคำว่า holiday holiday ก็คือเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคือวันอาทิตย์ครับ holiday หรือ holiday ก็คือวันที่เราจะพักผ่อนเป็นวันสะบาโตนั่นเองเพียงครับให้เราพักพิงในพระเจ้าเมื่อเราเหน็ดเหนื่อยให้เราเข้ามาหาพระเจ้าเพื่อรับการเติมเสริมเรี่ยวแรงให้เราเข้ามาหาพระวจนะของพระองค์ให้เห็นถึงความสัตย์ซื่อสัตย์จริงของพระองค์สัมพันธ์กับฤทธิเดชฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะได้รับการพักสงบพักผ่อนในพระเจ้าครับท่ามกลางความทุกข์ยากทั้งหมดของดาวิดดาวิดอธิษฐานท่านรู้ว่าท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้าท่านพึ่งพาพระเจ้าท่านมีความหวังในพระองค์และท่านพักท่ามกลางความเหนื่อยล้าของดาวิดเมื่อเขาเข้าหาพระเจ้าความเหน็ดเหนื่อยของเขาก็หมดไปในข้อ14พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าพวกเขาพักผ่อนและฟื้นขึ้นมาใหม่ดาวิดมองพระเจ้าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของท่านดาวิดรู้สึกสดชื่นด้วยความภักดีของเพื่อนมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลือที่คอยหนุนใจที่คอยให้คำปรึกษาที่คอยร่วมเป็นร่วมตายกับกษัตริย์ดาวิดพี่น้องครับคำถามในเช้าวันนี้ก็คือว่าเมื่อเราได้รับผลกระทบของปัญหาอุปสรรคต่างๆภาวะแทรกซ้อนที่เบียดบังความสุขของเราเข้ามาในชีวิตกระทบกับชีวิตของเราแล้วพี่น้องครับเรา ได้เข้าหาพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนเรามีเพื่อนหรือมีผู้อธิษฐานที่สามารถที่จะหนุนจิตชูใจของเรามีไหมครับขอพระเจ้าประทานให้กับพี่น้องที่ได้ฟังเสียงศิษยาภิบาลทุกทุกท่านให้ได้รับความร่มเย็นร่มรื่นการฟื้นฟูการความชื่นชูใจในเช้าวันนี้และตลอดไปครับอาเมน